ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม อาพี่น้องครับจังที่เคยบอกไว้ในคลิปที่แล้วเนาะมื้อนี้คลิปนี้ผมมาที่อ่าคอกของแมวสมอมูหากสิพาเบิ่งว่าหน้าเหียนของโตตะกี้แหละครับพี่น้องตั้งแต่ผมทายที่แรกๆก็อยู่ในท้องแหละแม่มันท้องอยู่นะครับจนออกมาเป็นอ่าโตแล้วช่วงนั้นก็น้อยอยู่บัดนี้มาแล้วใหญ่แล้วบักงามบักหนาเลยพี่น้องเอามาทวนกัน
จ้ะน้องข้าวจีค่ะ
นายเหียน อันนี้ก่อน
แม่หน้าเฮี้ยนกับน้องข้าวจีค่ะ
แม่แม่เหียนกับน้องเขากี
จ้า
เขากีท้าใครบักงามพี่น้องตัวนี้
จีท่าใครพี่น้องค่ะลูกสาว
ตอน
เค เอฟ สามหนึ่งค่ะ
ลูก เค เอฟ สามหนึ่งเห็ดเขาให้แล้วตอนนี้น้องเขานี่จักเดือนแล้วครับ
จ้ะ แปดเดือนจ้ะพี่บุญชู
แปดเดือนย่างหนาย่างตันเลยพี่น้องเอ้ยอ๋อนี่แปดเดือนแล้วเกิดจากแม่นายเหียน
จ้ะ <laughs>
เค เอฟ สามหนึ่ง แปดเดือนแล้วบัดนี้แม่นายเหียนที่ท้องอีกไหมนี่ครับ
จ้ะ ท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่งแยกเพศอีกสี่เดือนจ้ะ
แยกเพศซ้ำบัดนี้พี่น้องอีกสี่เดือนเอาใส่ตัวเก้ายามเก้านี่ละ
จ้ะ ใส่พอเก่า
เอาแม่นี่บัดนี้ลูกที่ใดแล้วครับ
ลูกตัวที่หาในท้องจ้ะพี่บุญชู
ลูกตัวที่ห้าแล้วเด้อพี่น้องครับเป็นยังไงลูกตัวที่ห้า
จ้ะ
แม่เฮียนนี่ถือว่าเป็นงัวที่ให้ลูกงามนะครับ
ให้ลูกงามสุดยอด
แล้วก็เห็นว่าหลายๆคนนี่สนใจถามเลยดิ
สนใจหลายค่ะถามหลาย
สนใจน้องเขาจี้หลายเด้อครับพี่น้อง
<laughs>
น้องเขาจี้นี่เลี้ยงเลี้ยงง่ายว่าแม่สมอ
ง่ายครับจ้ะพี่บุญชูกินเก่งบ่เลือกเลยค่ะ
กินเก่งบ่เลือกเด้อครับพี่น้อง
จ้ะ
นี่เด้อครับ
กะจะวานออกมาที่แรกว่ามันสีบ่ใหญ่ได้อ้ายมันตัวน้อยๆนึงค่ะ
อืม ครับ
บัดที่นี่พัฒนาการเพิ่นจะได้จะมาคักจะเบิ่งเปียง
นี่พันธุกรรมเคฟสามหนึ่งพี่น้องครับ
จ้ะเบิ่งหน้าก็หูจักดอกพี่น้องลูกบักสามหนึ่ง
เบิ่ง <laughs> หน้าสามหนึ่งตัวย่างหนาเด้อครับพี่น้องเด้อเราจะพาเบิ้งแผ่นหลังแตกๆนะครับเนาะ
จ้ะ
นี่ตัวที่ห้าก็ถือว่าเป็นครูไอ้นางเอกประจำฟาร์มเหรอครับพี่น้อง
จ้ะ นางเอกประจำฟาร์มค่ะพี่บุญชู
นางเอกประจำฟาร์มนะครับเนาะ
จ้ะ แต่ว่างานบอระบือเพิ่นกระส่วนไปอยู่เด้เพิ่นเอิ้นไปโซ่โตอยู่
ไก่ โอ้
<laughs> กำลังขุนเพิ่นล่ะจ้ะนี่
ครับ เอาตัวนี้นี่ตัวนี้ยังยังมีผู้มาถามมาสนใจอยู่บ่ครับ
ยังมีผู้สนใจอยู่ครับแต่ว่าแม่สมอกับบ่ทันได้ใจอ่อนดอกพี่น้องขายังขอเก็บไปซะก่อน
บ่ท่านได้ใจอ่อนนะครับเด้อพี่น้องครับ นี่แหละสำหรับผู้ใดมีอ่างัวแบบนี้เป็นงัวขาวบ่บด
ผู้ละคนได้ว่าว่างัวขาวให้ลูกบ่แดงเบิ่งอีเหียนเด้อจ้าบ่โบดพร้อมได้ไอ้เครื่องกระแดงเครื่องสุ่มซ้ำ
เมียนครับ อี เมียนเดี๋ยว เดี๋ยวสิให้เบิ่งนะครับพี่น้องครับ
จ้าบ่เป็นงัวเครื่องดำเครื่องโบดซ้ำเด้
นี่ นี่นะครับเด้อตัวขาวแต่ว่าดีมันเป็นตัวงัวอ่างๆหน่อยนะครับพี่น้อง
จ้าแม่นค่ะ
อ่างๆแต่ว่าให้ลูกมานี่ยังบด เดี๋ยวดูหน้าชัดๆเออ
อุ้ยผู้ใดเสียล่ะว่าลูกมันอ้ายเอ้ย
นี่แมวสมอโพดลงนี่ก็บ่ได้ใส่ฟิลเตอร์นะครับพี่น้องครับตัวนี้หน้าเป็นจังซี่เองนะครับเด้อ
จ้า
นี่ นี่แหละครับพัฒนาการ
เบิ่งลูกสาวเพิ่นค่ะผู้ใด
แปดเดือนแล้วนะครับเนาะ
จ้าแปดเดือนแม่ก็ท้องสี่เดือนกว่าละจ้า
โอ้แม่ท้องสี่เดือนกว่าเอา
จ้าจะว่ารุ่นให้หนาเหียนคือแม่ได้พี่บุญชูเดี๋ยวนี้
เนาะอยาก
อยากให้มันหนาสั่นๆคือแม่
ขันออกมาเป็นบามันแล้วหนาเหียนพี่น้องคือสิมันก็สิแปลกๆ
บัดที่นี่เดี๋ยวให้พี่น้องถ่ายอยู่นี่เบิ้งตัวนี้บัดนี้
เออนี่ เรามีตัวไหนมาให้เบิ้งอีกพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาเบิ้งอีกนะครับเด้อ
ไปติดไป
อ่ะ นี่หัวหน้าเหียนพี่น้อง
ไปไปพุ่น
ตัวยังหนาด้วยครับพี่น้อง งัวแม่
อ้าวมาแล้วพี่บุญชู <laughs> พี่ไส้เขาจี้จ้า
เอา มาจังไหนอีกกันเนี่ย อันนี้เป็นพี่ซ้ายเพิ่นนะครับ
จ้าน้องสตีดค่ะ
ซื้อสตีฟ
จ้า
มาซื้อฝรั่งใส่ป่ะดิ
ไปหาแม่ไปหาแม่
แต่ว่าตัวนี้นายเหียนนะครับพี่น้อง
จ้านาย
อันนี้ลูกพ่อไหนบุครับนี่
ลูกพ่อทับโตจ้า
พอทับโตนะครับพี่น้อง
เอาไปซ้ำ
สตีฟไปแล้ว
เพิ่นบ่ค่อยคุ้นคนค่ะ
โอ้สตีฟนี่ไปแล้วเป็นตัวผู้นะพี่น้อง
จ้าเพราะว่าตอนนั้นแมวสมอซื้อมานั่นเจ้าของเก่าเพิ่นบ่ทันได้ขายให้แมวสมอ
อืม
บัดนี้เพิ่นหัวตาขายให้มาก็เลยบ่คุ้นคนปานใดค่ะ
ครับ นี่มาแล้วสตีฟก็เป็นนาเหียนแต่ว่า
สตีดเป็นนาเฮียนค่ะแต่ว่าเป็นลูกทับโต
ทับตัวแต่ว่าเคฟแสดงว่าสามหนึ่งนี่คุ้มดีป่ะครับพี่น้อง
จ้าคุ้มดีค่ะ
เออนี่
ผู้ใดมาเห็นเขากับบ่เชื่อว่าลูกอีนาเฮียนจ้ะ
เออแต่ว่าอยากกระดอกมานาเหียนคือสิแปลกตาหักดีป่ะบ้าบ้านนี่
<laughs> เห็นบ่อนคุ้ยแค่เพิ่นได้ขายจะว่าจักแสนพี่บุญชูเห็นบ่
ครับผม ของจังจังจังแม่นายเหียนนี่ถามเนี่ยครับการเลี้ยงดูแลกับสิมันอยู่เขาโดนเติบแล้วล่ะ
แมวสม จ้ะ
มันเลี้ยงยากบ่หรือว่าเก็บไข่ได้ป่วยนี่หนูบ่น้องเขา
บ่ บ่เก็บบ่ไข่บ่ป่วยจักเจแล้วก็กินบ่มีเลือกจ้ะพี่บุญชู
บ่ อืมก็ถือว่าเป็นงัวเลี้ยง
กินง่ายเลี้ยงง่ายแม่นค่ะเป็นงัวเลี้ยงง่ายงัวค้ำงัวคูนซะบอกง่าย
เออ ครับ นี่งัวค่ำ
เพิ่นก็ถามมาหลายอยู่ดอกเพิ่นอยากได้ผู้ลางคนอยากได้ไปร้านกาแฟ อยากได้ไปไปคาเฟ่
โอ้ มาเบิ่งไกลๆยังเป็นตาหักพี่น้องครับ
เออจ้ะ <laughs> บ่ทันได้อาบน้ำด้วยได้ไปน้องคันอาบน้ำถ้าเปียงให้เฮ็ดปุยลุยได้นี่
ว่าคือหูเขากันดีเสร็จพี่น้องเอ่ะ
จ้ะ
นี่แหละงัวหน้าเหียนยังอยู่นะครับเด้อพี่น้องครับ
จ้ะนั่นแหละลูกสาวเพิ่นแต่ลูกไส้นั่นนั่นมามาแล้วไอ้ซุปเอาซุปเอา
ลูกสาวอย่า เออเออเออเดี๋ยว
พี่พี่บุญชูร้อยซุปเอามาแล้วมาแล้วนั่น
เดี๋ยวสิ ลูกซ้ายนี่หน้าเหียนนะครับพี่น้องหน้ารอเสร็จละน่ะ
ตีเข้ามาแล้วตี
อ่ะเออนั่นนั่นมาแล้วมาแล้วพี่น้อง
นั่นเห็นบ่
โอ้ตัวนี้ลูกครับตัว มันมันเหียนสักตัวครับ
เหียนเหียนตัวนี้แหละค่ะตัวนี้แหละที่มาเหียนลูกตัวก้อนหนานั่นก็บ่สั่นค่ะ
เออ นี่นะครับเด้อ
มีรอบนี้แหละมาสั่น
นี่นะครับพี่น้อง
พี่น้องผู้ใดมีงัวไทยอยากเซิ่งอยากได้สายพันธุ์เอามาเซิ่งได้จักหน่อยก็เซิ่งได้แล้วค่ะนี่
จะเล่นนาเหียนมันวะครับ
แม่นค่ะผู้ใดอยากได้สายพันธุ์นาเหียน
เออ
มาฝากแม่สมอผสมเนี่ยค่ะจักหน่อยก็ได้ทับค่ะ
เออ เอานี่นะครับพี่น้องเอาอยากจะเยี่ยมจะชมมาเลยวันนี้ก็มาเยี่ยมคอกแมวสมอไห่งัวเพิ่นหลายอยู่นะครับพี่น้องมาเลือกเบิ่งเอาอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
จ้า จ้า ค่ะ สวัสดีค่ะ